ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาทำเส้นใหญ่ราดหน้าไก่นะครับผักรวมนะครับครับวัตถุดิบก็มีนะครับเส้นใหญ่นะครับแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงาซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับผมอันนี้คือไก่นะครับล้างแล้วก็ มาหมักด้วย แป้งข้าวโพดหน่อยนะครับน้ำมันนิดนึงแล้วก็ น้ำตาลทรายหน่อยนะครับแล้วก็ เหยาะเต้าเจี้ยวไปหน่อยนะครับหมัก สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้เข้าเนื้อนะครับ แล้วเส้นใหญ่เราก็มาคลี่ออกนะครับ ให้เส้นมันไม่ติดกันนะครับ ก็ใช้ผักรวมนะครับวันนี้ก็มีคะน้ากะหล่ำปีนะครับคะน้าก็แยกส่วนก้านออกนะครับปอกเปลือกของก้านนะครับแล้วก็หั่นบางๆนะครับ หั่นเฉียงบางๆนะครับแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนะครับข้าวโพดอ่อนแครอทนะครับ ครับนี่คือผักรวมของผมนะครับท่านใดจะใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับ ครับดูตามขั้น ตอนผมไปเรื่อยๆนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับใช้แป้งข้าวโพดนะครับ หมักเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะหมักอีกรอบนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะครับ2อย่างนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับเส้นมันนะครับเส้นใหญ่นะครับ เพื่อซีอิ๊วดำจะได้ เรียกว่าเกาะติดนะครับเส้นให้ทั่วถึงนะครับ ครับก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยครับผม เดี๋ยวก็จะลงผัดง่ายนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกนะครับทำไมถึงเส้นหอมนะครับสูตรลับสูตรเด็ดนะครับผม ครับหมักไก่อีกรอบนะครับเมื่อสักครู่แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะครับใส่ไข่ไป1ฟองนะครับใส่ไก่นะครับ ครับหมัก ครับขยำคลุกเคล้าไปนะครับให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเพิ่มความนุ่มนะครับ ครับผม ดูไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มความนุ่มนะครับมีน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ เหยาะไปหน่อยนึงครับ ครับ 3-4 อย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมด้วยไข่นะครับนี่ครับหมักไว้เรียบร้อยแล้วครับทุบกระเทียม เจียวครับเตรียมที่จะทำนะครับ กระเทียมนี่จะใช้ทำน้ำนะครับ น้ำราดหน้านะครับผม ก็น้ำเปล่าใส่ใน แป้งข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับการทำนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อไปนะครับ สูตรเด็ดสูตรเด็ดนะครับพลาดไม่ได้นะครับห้ามกระพริบตานะครับผม นี่ครับเตรียมน้ำซุปด้วยนะครับกระเทียมทุบนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับ อร่อยอร่อยนะครับสำหรับทำ น้ำราดหน้านะครับต่อไปนี้ก็มาตั้งกระทะเลยครับให้ควันขโมงเลยนะครับให้กระทะร้อนที่สุดใช้ไฟแรงนะครับก็หยอดน้ำมันงาไปหน่อยนะครับนี่คือสูตรลับนะครับสูตรเด็ดนะครับทำให้เส้นหอมนะครับแล้วก็มีกลิ่นไหม้ของกระทะด้วยนะครับ ครับนี่ครับใส่ เส้นที่เรา คลุกเคล้าด้วยซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานลงไปนะครับผม นี่ใช้ เส้น1กิโลนะครับเส้น1กิโลนะครับ ไม่ต้องคนมากนะครับค่อยๆค่อยๆจับมันนะครับไม่งั้นเส้นมันจะขาดนะครับ ให้มันเกาะตัวเป็นก้อนไว้นะครับก็จะสังเกตว่ามันจะมีความกรอบของเส้นนะครับแล้วก็หอม หอมกลิ่นกระทะแล้วก็กลิ่นน้ำมันงานะครับ ครับนี่คือขั้นตอนครับสูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดนะครับลองไปทำทานดูได้นะครับดูสังเกตดูนะครับว่า เส้นมันจะไหม้หน่อยๆนะครับไหม้แล้วก็มีความกรอบหอมนะครับ นี่ครับเป็นปึกเป็นก้อนเลยนะครับ เวลาตักก็ใช้ที่คีบใส่จานเอานะครับง่ายนะครับง่ายนะครับนี่ครับใส่หม้อสแตนเลสไว้นะครับ หิวเมื่อไหร่ก็ตักทานกันได้นะครับต่อไปเราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันนะครับ ครับเอากระเทียมลงเจียวนะครับ ลงเจียวแล้วเดี๋ยวสักครู่พอกระเทียมเหลืองเราก็ใส่ไก่ลงไปผัดนะครับ ไก่ที่เราหมักไว้ครับใส่ลงไปเลยนะครับ บางท่านอาจจะใส่เต้าเจี้ยวเลยตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าไก่เราหมักด้วยเต้าเจี้ยวไปหน่อยนึงแล้วนะครับ เข้าเนื้อแล้วต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ ครับน้ำตาลทรายน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะครับ ครับผัดไปตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เอาน้ำซุปมาใส่นะครับ น้ำซุปที่เราทำไว้ในหม้อเมื่อกี้นะครับมีความหอมนะครับ ใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อยแล้วแต่ชอบนะครับเพื่อนๆครับ ไก่นี่ผมใช้ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโล ครับดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็แนะนำทำตาม สูตรผมได้นะครับผม สำหรับแม่บ้านพ่อบ้านนะครับทำทานในครอบครัวนะครับแล้วก็ใส่ผัก ลงไปได้เลยนะครับผักที่มีความหนาหรือว่าสุกยากนะครับก็เช่นแครอทก้านคะน้าข้าวโพดอ่อนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ครับสักครู่ก็ตามด้วยกะหล่ำปีนะครับ ครับกะหล่ำปีใบคะน้านะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงอยู่นะครับ ให้น้ำมันเดือดไปด้วยนะครับ สักครู่เราก็จะคนคลุกเคล้านะครับคนไปนะครับ เดี๋ยวน้ำจากผักมันก็จะออกมาอีกนะครับ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำซุปได้นะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับปิดฝากระทะไว้แล้วก็เปิดมาก็จะเป็น ภาพที่เห็นนี่นะครับก็ผักก็เริ่มนิ่มนะครับ เวลาเราทำไม่ต้องให้ผักสุกมากนะครับเพราะความร้อนมันจะอยู่ในกระทะหรือว่าอยู่ในหม้อมันจะทำให้ผัก นิ่มไปด้วยนะครับทีนี้ก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับใส่เต้าเจี้ยวใส่น้ำมันหอยเพิ่มไปอีกครับ ครับแล้วสักครู่ก็คนนะครับ ครับระหว่างที่ใส่เครื่องปรุงไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการใส่แป้งนะครับแป้งข้าวโพดที่เราผสมน้ำไว้แล้วนะครับอย่างเข้มข้นนะครับช่วงที่ใส่แป้งนี่ต้องคนตลอดเวลานะครับพยายามคนตลอดเวลานะครับไม่งั้นแป้งจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับ จะเอาความข้นความใสแค่ไหนนะครับแล้วแต่เรานะครับ นี่ครับได้ที่แล้วครับเริ่มได้ที่แล้วนะครับ สังเกตว่าผักจะนิ่มแล้วก็มีความกรอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับตักใส่จานนะครับ ก็รองด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ตักน้ำราดหน้า ราดลงไปเลยนะครับใส่ชามนะครับ นี่ครับเติมเครื่องปรุงนะครับพริกน้ำส้ม พริกไทยป่น แล้วก็พริกป่นน้ำตาลทรายนะครับ ครับหน้าตาน่าทานนะครับก็แนะนำมาทำทานกันนะครับ นี่ครับผม ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับแนะนำการทำอาหารเมนูต่างๆให้ เพื่อนๆได้ทราบนะครับสวัสดีครับ